จะรอดไหมเนี่ย อืม ช่วงถนนสายฮาตอนพี่โกไรเดอร์
ได้ยังวะที่สั่งไว้อ่ะ
เล็กน้ำแยกน้ำแยกผักหนึ่งนะครับ
เออทำไมช้ายังวะเมียแค่5 วิเอง
เปิดฉากพี่ก็เอาผมเลยนะครับ เล็กน้ำหนึ่งแยกผักครับ
โอ้โห
30ครับพี่
ตบหัวทีนึงให้200
ให้200เลยฮะ
ให้200เลย
อ่ะพี่พูดผมแล้วนะโอเค
เอาใช่ไหมอ่ะถือให้พี่
ไปพี่เอาครับ โอ้ โห มึงจะต่อยกูเลยเหรอ
ตบหัวไง
ขอตบหัวได้ครับครับ
นั่งนั่งนั่ง
ครับ โอ้เดี๋ยว
แจ๊ด
เอางี้เดี๋ยวกูโอนให้มึง 1,500 มึงเดินออกจากฉากไปเลย โหนี่แค่วอร์มสิวกูจะเป็นหัวช้างอยู่แล้วเนี่ย
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะครับพี่30นะพี่
ครับผม
ครับผม
ก็ขายดีเนี่ยวันนี้
ใช่พี่
แจ๊ด
ฮะ
จังหวัดอะไรนอนแล้วร้อน
พัทยา
<laughs> ไม่ใช่
จังหวัดอะไรอ่ะ
นอนทับบุรี
อดนอนวะวันนี้ มีอะไรไหม
ไม่มีละ
โอเค
เฮ้ยแจ๊ดหวัดดี
โอ้ยเหงาเหงา
แจ๊ดหวัดดี ตามสบายวันนี้
กูรุ่นพี่มึงเนี่ยมาเรียกแจ๊สเฉยได้ไงลามมะเนี่ยห้ามมึงลามเหรอ
ไม่ได้เรียนราม
ไอ้แล้วมาทำอะไรเนี่ย
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวไง นี่อะไรก็พาเพื่อนๆมาด้วย
นี่ใครนี่เพื่อนเหรอ
เพื่อน
อ๋อเพื่อนเหรอ
โอ้โหนี่ลูกดาราทั้งนั้นเลยนะ
ไหนโรงเรียนนี้ก็รู้อยู่โรงเรียนนี้ก็รู้อยู่ลูกดาราเยอะจะตาย
ลูกของแจ๊สชวนชื่น
ฮะ
แตงไทย
นี่น้องแตงไทยเหรอเนี่ย
แตงไทยเนี่ยโตขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้
ยอมทำทุกอย่างเพื่อหาเงินไปบิโก
ทำงานเท่าไหร่ไปหาพระหมด
อ๋อพระเทพ
พระนันเนี่ย แล้วนี่โรงเรียนอะไรรอดอ
ก็รอดอไง
รอดอคืออะไรอ่ะ
ก็รอดอไง
สงสัยแกจะรอจริงๆอะนะ แล้วนี่ อะไรเนี่ยโรงเรียนอะไรอ่ะ
นี่ไงควย
ย่อมาจากอะไรอ่ะเพื่อน
ครูวัดยาง ส่วนนี้ลูกของนุ้ยเชิญยิ้ม
คุณพี่นุ้ยเหรอบอกพ่อด้วยนะติดตามผลงานตลอดเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะแต่หนูไม่ค่อยดูพ่อหนูเล่นหรอก
ดูใครเล่นอ่ะไม่ดูพ่อเล่นนะทำไมไม่ดูพ่อตัวเองเล่นล่ะ
ชอบพี่แจ๊ค
ทำไมชอบพี่แจ๊ค
พี่แจ๊คน่ารัก
อ๋อ
ก็เป็นฝันของภูเนี่ยอยากได้พี่แจ๊คเป็นผัว
เอาเราผู้ชายเนี่ยก็ได้ไงเรา
เอาอีกแล้วพูดอย่างนี้อีกแล้วว่า
อยากให้มึงโดนพี่นุ้ยตบมากๆเลย
พ่อไม่ตบหนูพ่อรักหนู
โอ้รักไหนนั่งมองมึงอยู่นี่ แล้วนี่เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรไหม
ยัง
มันหนูจะต้องโดนแน่ๆเลย
นัดเพื่อนมาวันนี้
ใครอ่ะ
นัดกับพี่โก๊ตไรเดอร์มา
ใคร
เอารุ่นพี่ไง
อ๋อฉายาที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยๆนะ
เออ
เดี๋ยวนี้เขาได้ดิบได้ดีแล้วนี่ เขาไปสอบติดเภสัชนะรู้ยัง
อ๋อ
เภสัช
เจ๋งว่ะ
ศาลายาใช่ป่ะ
ศาลายาใช่สอบติดเภสัชศาลายาโอ้โหนี่คนนี้สุดยอดเลยนะตอนนี้เขาล่ำซ้ำนะไม่เหมือนเดิมนะเนี่ยเดี๋ยวเขาได้เวลาเดี๋ยวเขามาแล้ว เชื่อเดี๋ยวเขามาแล้ว
อุ้ยใครจับมอเตอร์ไซค์มา
โอ้โหมา chopper
เฮ้ย สวัสดีแจ๊ค
เป็นไรเนี่ย
อ๋อขี่ chopper มา
เอาขี่ chopper จอดรถแล้วเอาลงนี่
ขี่มา600กว่าโล
แล้วเป็นไง
เส้นยึด
เอาแล้วเอาลงไม่ได้เลยสิ
พักนึงอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
สวัสดีครับพี่กรณ์นั่งเลยค่ะ
สวัสดีพี่โก๊ตไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ย
มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะเว้ย เฮ้ยสบายดีนะ
สบายดีพี่ โอ้พี่นี่เหมือนเดิมจริงๆเลยพี่นะ
เฮ้ยเหมือนเดิมแต่พี่ก็ดีขึ้น
ไปไหนมาแล้วเนี่ย
ที่เดิมศาลายา
อ๋อ
ศาลายา
อ๋อ
พี่ไปเอ็นติดที่ไหนมาฮะพี่โก๊ตไรเดอร์
บางขวาง
แล้วไงแล้วเป็นไงบ้าง
เมื่อย
ฮะเอาตอนเรียนเนี่ยมันก็ธรรมดาอยู่แล้วลุกๆนั่งๆ
ไม่มึงให้กูขี่ chopper เมื่อย
อย่างนี้แหละ นี่แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างที่สอบติด
เภสัชไง นี่ไปไม่ถึง
อ้าวทำไมไปไม่ถึงอ่ะ
แวะศาลายาทำธุระกับเพื่อนๆที่ขับ10 ล้อ
อ๋อแล้ว เวลาไปที่นั่นเนี่ยไปมอบตัวไหม
มอบดิ
ก่อนเข้านะ
พี่มอบตลอดอ่ะ วิ่งไม่ค่อยไหว
ทำไมอ่ะ
มึงดูรองเท้าเลย นี่หุ้มยันหัวเข่าเลยอ่ะ
โอ้มันเป็นสไตล์ chopper ก็ต้องอย่างนี้แหละ
บางคนไม่รู้นึกว่าพี่ใส่เฝือก
เป็นสไตล์เป็นสไตล์ อย่าตกดิ
โอ้โหตกไม่ได้
แจ๊ค ไอ้ทำเตี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยกับน้องหน่อยเว้ย
เอานี่เดี๋ยวพี่เลี้ยง เอาชิ้นไปกินเอาชิ้นไปกิน
เคยแล้ว
กินเลยกินเลยไม่ต้องเกรงใจ
เคยแล้ว
กินเลยกินเลย กินเลย
แค่นี้ก็เมื่อยพอแล้ว
อ๋อนี่ประจำเลยนะเวลาเขากินเนี่ยกินลูกชิ้นแปลกชอบกินกระทงงอกนานๆเจอกันที ลูกชิ้นเนี่ยกินลูกชิ้นเลยกินลูกชิ้นเลย
กินลูกชิ้นเลยพี่
อย่าตกสิ
ไปธุระดีกว่า ไม่อยาก
นี่ก่อนพี่เพิ่งไปสิ
ไม่ชอบผิดนัดเพื่อน
ไอ้เกนี่เก็บไว้ก่อนไหม
เก็บก่อนดีกว่า
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ไปไหน
พี่หยิบของให้รุ่นน้อง
อะไรคะ
แล้วเงียบนะเว้ย
เฮ้ย ใช่
อย่าซัดนะเว้ยเก็บไว้
โอเคเก็บไว้
มีคนมี